สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้พามาชม รถเกี่ยวข้าวนะครับ ปานเจริญการช่างนะครับ โมเดล 2020 นะครับคันนี้ ไม่แกะกล่องนะครับ ประเดิมงานแรกนะครับ ก็ปล่อยข้าวนะครับนี่
แม่นเราเปิดเครื่องเสียง
แม่นพี่
โอ้ยแม่น
ปล่อยข้าวก็ จะย้ายเข้าบ้านก่อนนะครับ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ก็5 โมงเย็นนะครับเกือบ6 โมง ได้2 อุ้มนะครับนี่มา2 คัน เจ้าเดียวกันนะครับ มีรถ2 คันนะครับ อีกคันจะเป็น รถ บริษัทนะครับเกษตรพัฒนา คันใหม่นี่จะเป็นรถอู่นะครับ ปานเจริญการช่างนะครับ ใหม่แกะกล่องนะครับ เป็นรุ่นเล็กนะครับ ค่าตัวก็ 1,950,000 บาทนะครับคันนี้ ก็ดูไม่เล็กนะครับดู เกือบรถเกือบ จะใหญ่เท่ารถใหญ่นะครับนี่ ปล่อยข้าวใส่เดก้า เสียไทยนะครับ วันนี้ด่วนข้าวเปียกนะครับ ข้าวล้มแช่น้ำนะครับ ข้าวตั้งหมดครับ เหลือแต่ข้าวล้ม ก็ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่านะครับ ถ้าข้าวเปียกทางโรงสีเขาจะไม่รับซื้อนะครับ ต้องไปตากก่อน ก็ถ้าไปขายก็ ซื้อนะครับแต่ราคาถูก โอ้ปีนี้ข้าวถูกนะครับ รถเกี่ยวก็ลำบากครับ น้ำเยอะ เสี่ยงจมนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปไกลแล้วเสียไทยของเรา
10 บาท10 บาท เสียไทยครับ วิ่งทุกวันนะครับคันนี้นี่ ไม่มีวันได้จอดเลยโอ้ รถสีชมพูขึ้นมาเลย <laughs> ขั้นต่อไปต้องจัดสีชมพูแล้ว
มา
ปานเจริญการช่างนะครับ เอาทอบลงเหรอเอา
ภาพก็จะมืดๆหน่อยนะ ตอนนี้ก็18 นาฬิกาแล้ว
เด็กรถสองคนนะครับนี่ <laughs> เด็กรถเริ่มมองหน้ากล้องนะครับ <laughs> มันจะมาพูดเอ็นมาถ่ายกูเดี๋ยว <laughs> โอ้ดูทรงผมครับกินขาดเลยพี่น้องเสื้อกันหนาวดำเลย <laughs>
นี่ครับ ยังไงก็ใช้ไฮดรอลิกครับผม โดยยิงข้าวใส่อุ้มครับพับลงแล้ว
โอ้
หาเวิร์คครับไม่ต้องยก
อุ้มแทงกลางนะครับนี่ไม่ใช่แทงข้างเนาะ
อะไร
ใช้ไฮดรอลิกนะครับ โอ้ สุดจัดครับ
โอเคครับทีนี้ก็จะมืดหน่อยแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เอา ครับอุ้มครับเรียบร้อย
สวัสดีครับ
โอ้โหโอ้ นี่ โอ้
ดูไว้ครับ
ดูครับดูไฟครับ LED ครับโอ้สวยจัดเลยครับ โอ้อยากได้เลยเนาะ
เดี๋ยวดูครับเลยกันเลยครับ
เดี๋ยวถูกรางวัลที่2เจอกันครับ นี่ถ้าเริ่มจะเป็น หัวยาวนะครับแต่ก่อน เป็นคุณปูนะครับนี่ เปลี่ยนหัวนะครับ ซื้อหัวเด็กก้ามาวาง ก็เปลี่ยนขาหน้า จะขาหน้าฮีโน่ S8 นะครับบล็อกเดียวกัน สแลกก็ไม่ต้องเจาะรู ก็จะเป็นเครื่องเดิมนะครับ 6BJ1
เนี่ยอาจารย์
165 แรง